รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Chinese Club by ครูพี่ป๊อป รายการที่จะทำให้ภาษาจีนเป็นเรื่องที่ง่ายสุดๆ ความรู้รอบตัว บทสนทนาที่จำเป็น น้องๆที่จะสอบเข้ามหาวิทยาลัย PAT 7.4 รับรองสนุกแน่นอนครับ เพราะนี่คือรายการ Chinese Club by ครูพี่ป๊อป สวัสดีครับน้องๆเพื่อนๆท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับพบกับผมครูพี่ป๊อปณัฐพงศ์ได้อีกครั้งนะครับและนี่ก็คือรายการ汉语大本营หรือว่า Chinese Club by ครูพี่ป๊อปนี่เอง亲爱的观众朋友们大家好，欢迎各位收看汉语大本营，我是节目主持人周老师，欢迎各位收看。ตอนนี้นะครับน้องๆเพื่อนๆอาจจะคิดไม่ถึงนะฮะว่าผมครูพี่ป๊อปพาทุกคนมาอยู่ที่ไหนนะฮะเพราะปกติเนี่ยเราก็จะเล่าเรื่องแล้วก็สอนหนังสือจากที่ประเทศไทยกันแต่วันนี้นะครับผมพาน้องๆทุกท่านมาถึงกรุงปักกิ่งประเทศจีนเลยทีเดียวนะครับ
傲气傲笑万重浪。
กรุงปักกิ่งประเทศจีนเรียกกันว่า中国北京นี่เองนะครับอย่าลืมนะครับว่าต้องเอาสถานที่ใหญ่ขึ้นก่อนนะครับสำหรับในภาษาจีนเราจะไล่ที่อยู่จากใหญ่ไปเล็กนะครับเพราะนั้นต้อง中国แล้วค่อยเป่ยจิงประเทศมาก่อนเมืองนี่เองสำหรับน้องๆหลากหลายท่านที่เคยเรียนเรื่องของประวัติศาสตร์จีน คงจะรู้เรื่องราวนะครับเรื่องของสี่อย่างนะมีของสี่อย่างนะคนจีนเนี่ยชอบของสี่อย่างมากเลยเพราะอะไรครับเลข4เนี่ยนะฮะถือได้ว่าเป็นเลขมงคลของจีนนะฮะไม่ว่าจะเป็น四大发明、文房四宝、四大美女、四大名著โอ้เยอะแยะวุ่นวายเต็มไปหมดเลยนะครับแต่วันนี้เนี่ยนะฮะเรื่องที่ผมจะมาพูดก็คือหนึ่งใน四大发明คำว่าซื่อเนี่ยนะครับหมายถึง4คำว่าต้านี่ก็คือใหญ่คำว่าฟ้าหมิงก็หมายถึง innovation นะครับเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่คิดค้นขึ้นมาได้ใหม่เพราะฉะนั้นนั่นก็คือ4สิ่งประดิษฐ์สุดยอดของจีนนี่เองนะครับในสมัยโบราณนะฮะเรียกได้ว่าสมัยที่โอ้ทั่วโลกนี่ยังไม่มีอะไรเลยนะครับเริ่มมีที่แรกก็ที่ประเทศจีนนะครับย้อนหลังกลับไปต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า中国历史很悠久有超过5000多年的历史นะครับซึ่งนั่นหมายความว่าประเทศจีนเนี่ยนะครับมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานมากกว่า 5,000 ปี และวันนี้นะฮะสำหรับ四大发明โอ้ยพูดมาตั้งนานยังไม่เข้าเรื่องสักทีมีอยู่4อย่างด้วยกันนะครับหนึ่งก็คืออะไรครับหัวเย่า造纸术印刷术指南针นะฮะคำว่าหัวเย่าเนี่ยนะครับก็คืออะไรครับไม่ใช่ขี้เถ้านะฮะหัวแปลว่าไฟเย่าแปลว่ายาโอ้นึกว่าอะไรครับยาสูบไม่ใช่นะฮะ ไฟตัวนี้เนี่ย เขาใช้ในการจุดครับ ไม่ใช่จุดบุหรี่ครับจุดดินปืนนะครับจุดปุ้ง ปุ้งสมัยเมื่อก่อนเนี่ยนะฮะจีนเขาต้องรบทัพจับศึกนะฮะ ปืนหรือปืนใหญ่เนี่ยนะฮะก็ประเทศจีนเนี่ยคิดค้นเป็นชาติแรกแล้วก็ส่งไปถึงค่ายบางระจันนะครับส่วนอย่างที่สองนอกจากหัวเย่าเนี่ยนะครับก็คือเจ้าจื่อสู้นะฮะเจ้าจื่อคำว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยครับก็คือการ create นะครับการสร้างขึ้นมาเช่นคำว่า有创造นะฮะคำว่า创造创造ก็คือสร้างนะครับสมมติคำว่าช่วงอี้ ช่วงอี้ก็คือ creative นี่เองนะฮะกลายเป็น adjective ขึ้นมาแล้วนะฮะก็คือหมายความว่าเป็นคนที่มีความ creative สร้างสรรค์มากเลยนั่นคือคำว่าช่วงอี้แต่วันนี้นะฮะคำว่าเจ้าจื่อคำว่าจื่อคือกระดาษนะครับเจ้าจื่อก็จึงหมายถึงอะไรครับการสร้างกระดาษนี่เองและคำว่าสู้นะครับก็หมายถึงเทคนิคการทำกระดาษการผลิตกระดาษขึ้นมาเป็นชาติแรกของโลกต่อไปเนี่ยนะครับก็คือยิน刷术นะฮะคำว่ายิน刷คืออะไรยิน刷คือการพิมพ์ครับการ printing นะฮะคำว่าสู้คือเทคนิคเหมือนกันนะครับหลังจากที่คนจีนผลิตกระดาษขึ้นมาได้ก็โอ้มัวแต่นั่งเขียนกัน เขียนเข้าไปเขียนเข้าไปทีละตัวทีละตัวเคยเขียนจดหมายไหมครับเคยเขียนเรียงความส่งครูไหมครับช้าไหมฮะถ้าพิมพ์เร็วกว่าไหมครับโอ้แต่สมัยก่อนนี่ไม่มีคอมพิวเตอร์นะ แล้วจะพิมพ์ยังไง ดูครับดูข้างหลังของผมนะฮะนี่ครับคือเทคนิคการพิมพ์ในสมัยก่อนนะฮะเขาก็เริ่มยังไงเมื่อกี้ยังไม่จบนะฮะอย่างที่3คืออะไรนะยิน刷术ใช่ไหมก่อนที่เราจะเข้าเรื่องกันนะฮะอย่างที่4จื่อหนานเจินนั่นก็คือเข็มทิศนี่เองนะครับ compass นะฮะเข็มทิศเขาเรียกว่าจื่อหนานเจินคำว่าจื่อแปลว่า ชี้ คำว่าหนานแปลว่าใต้ ทิศใต้นะครับไม่ใช่เฮ้ยทางใต้ใต้ตัวอย่างนี้ไม่ใช่นะฮะแต่หนานหมายถึง south คือทิศใต้จื่อหนานคำว่าเจินนี่แปลว่าเข็ม เพราะนั้นนะครับเอามารวมกันนะครับจื่อหนานเจิน เข็มที่ชี้ไปทางใต้ น้องๆคงคิดออกไหม ออกเด็นะเพราะเข็มทิศปกติเนี่ยมันชี้ทางทิศเหนือนะครับแต่สำหรับคนจีนเนี่ยนะเขาก็จะมองอะไรที่แตกต่างจากคนอื่นเสมอนะฮะเขาบอกโอ้จื่อหนานเจิน มันมีหัวอีกทางหนึ่งชี้ไปทางใต้เขาเรียกจื่อหนานเจินสรุปจะชี้เหนือชี้ใต้ชี้ให้มันถูกทางก็เรียกว่าเข็มทิศนะฮะแต่วันนี้เนี่ยนะครับผมพาทุกท่านมาอยู่ตรงนี้ครับ中国印刷博物馆อีกรอบนะครับ中国印刷博物馆ดูได้จากภาพ insert นะครับ中国คือประเทศจีน印刷บอกไปแล้วคือ printing นะครับ博物馆ก็คือ museum อ่ะผมมาถึงพิพิธภัณฑ์การ printing และด้านหลังของผมเนี่ยนะครับถ้าหากว่าดูแล้วเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันกลับด้าน นะฮะความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะฮะนี่เขาเรียกว่าเป็นแท่นพิมพ์นะ แท่นพวกนี้เนี่ยนะครับตัวหนังสือมันต้องกลับอยู่แล้วพอกลับด้านทำไมกลับเพื่อที่จะเอาหมึกเนี่ยนะครับทาลงไป นะเหมือนเวลาเขาปิ้งบาร์บีคิวเวลาเขาทำเทอริยากิเนี่ยเขาก็จะต้องเอาซอสนี่ทาลงไปเวลาเป็นเจอพวกหมูสะเต๊ะนึกออกไหมอันนี้ก็เหมือนกันนะครับพอทาหมึกลงไปปุ๊บแล้วเราเอากระดาษทาบ ปั๊บ นะฮะแล้วเราก็ดึงกระดาษออกมานะครับ น้องๆก็จะได้กระดาษที่ผ่านการพิมพ์ออกมานะครับแล้วเขาจะเอาหมึกเนี่ยทาแล้วก็ดึง มันจะเป็นเทคนิคการอย่างนี้นะครับคือคนหนึ่งทาคนหนึ่งแปะคนหนึ่งทาคนหนึ่งแปะคนหนึ่งทาคนเอ้ยพอแล้ว เข้าใจนะฮะมันก็อย่างนี้แหละครับเพราะนั้นเนี่ยนะฮะในสมัยก่อนไม่มีคอมพิวเตอร์การพิมพ์หรือว่ายินสราเขาต้องทำแบบนี้กันทีนี้พอเราผ่านเรื่องของ4สิ่งประดิษฐ์ของจีนนะครับหรือว่าซื่อต้าฟาหมิงแล้วเนี่ยผมจะพาน้องๆเพื่อนๆเนี่ยนะครับไหนๆพามาแล้วพามาดูให้หมดเลยเพราะว่าพอพิมพ์เสร็จแล้วนะฮะภายในห้องหนังสือของชาวจีนเนี่ยนะครับเขาก็จะต้องมีทั้งหมดนะครับ4อย่างด้วยกันที่สำคัญนะฮะสำหรับ4อย่างนี้เนี่ยภาษาจีนเขาจะเรียกว่า文房四宝อีกรอบนะครับ文房四宝คำว่าเหวินเนี่ยนะฮะใช้กับคนที่มีวัฒนธรรมมีการศึกษาเช่นคำว่าเหวินฮว่า เหวินฮว่าเนี่ยนะครับหมายถึง culture หรือวัฒนธรรมคำว่าฝางนี่ก็คือห้อง นะฮะเช่นอะไรครับห้องธรรมดาเนี่ยนะฮะเขาเรียกว่าฝางเจียนฝางเจียนสมมติถ้าน้องๆไปโรงแรมเนี่ยเขาก็จะพาน้องๆไปที่เคอฝางเคอฝางก็คือห้องของแขกที่แขกพักนี่แหละครับเพราะฉะนั้นคำว่าฝางเนี่ยจึงเรียกได้ว่าเป็นห้อง นะครับทีนี้เหวินฝางซื่อเป่าตัวนี้นะครับหมายความว่าอะไรในห้องที่มีวัฒนธรรม ต้องมี ห้องที่มีวัฒนธรรมคืออะไร คืออะไร เหวินฝาง ชูฝางห้องหนังสือเหวินฝางห้องที่มีวัฒนธรรมอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นห้องหนังสือก็ได้แต่ห้องไหนก็ตามที่มีวัฒนธรรมควรจะต้องมี4อย่างนี้ซื่อเป่าคำว่าเป่านั้นหมายถึงเหินเป่ากุ้ยคือของมีค่า นะครับของที่มันแบบ ล้ำค่ามากๆนะครับเพราะนั้นจึงได้เกิดเป็นคำว่าเหวินฝางซื่อเป่า ซึ่ง ในพิพิธภัณฑ์นี้ ได้เขียนเอาไว้ชัดเจนนะครับ The Four Treasures of Chinese Study นะครับซึ่งหมายความว่าในการศึกษาในการเรียนของชาวจีนเนี่ยจะขาด4อย่างนี้ไปไม่ได้เลยนะครับ1ก็คือปี 2ก็คือมั่ว3ก็คือจื่อและ4ก็คือเยี่ยน แล้วทั้งหมดนี้มันคืออะไรมาดูกันนะครับ คำว่าปีหมายถึงปากกาในปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับก็คือปากกา เช่นกังปีปากกาหมึกซึมเหวียนจูปีปากกาลูกลื่นเหมาปีก็คือพู่กัน แต่ที่ผมพูดถึงนั้นก็คือเหมาปีเข้าใจไหมฮะเพราะฉะนั้นนะครับหนึ่งในนั้นก็คือพู่กันเพราะคนสมัยก่อนเนี่ยนะครับต้องใช้พู่กันกัน อันนี้เป็นสิ่งที่ห้องที่มีวัฒนธรรมหรือห้องหนังสือเนี่ยต้องมีนะครับ1พู่กันปี2มั่วถ้ามีพู่กันแล้วไม่มีหมึกมันจะเขียนได้ยังไงนะครับเพราะฉะนั้นก็จะต้องเขียนด้วยน้ำหมึกนะฮะพู่กันก็จะต้องจุ่มหมึก ทีนี้ พอมีมั่วแล้วไม่มีกระดาษจะเขียนได้ยังไงก็เลยต้องมีจื่อ ปีจิ้มมั่วเขียนลงบนจื่อแต่ทีนี้พอเขียนเสร็จแล้วเอ้า หมึกหมดทำยังไงครับก็ต้องเอาแท่นหมึกมาฝน เพื่อให้แท่นหมึกสีดำแห้งๆนั้นกลายเป็นน้ำหมึกเพราะนั้นจึงต้องมีแท่นฝนหมึกเขาเรียกว่าเยี่ยนเพราะฉะนั้นนะครับสี่อย่างนี้จำไว้ให้มั่นนะครับ文房四宝笔墨纸砚พู่กันหมึกกระดาษแท่นฝนหมึกถ้าหากว่าดูไม่รู้เรื่องก็ย้อนกลับไปดูใหม่สำหรับวันนี้นะครับเวลาหมดลงแล้วนะครับลากันไปก่อนนะฮะเดี๋ยวผมไปทัวร์ก่อนนะครับแล้วมาดูกันนะครับว่าตอนต่อไปนะฮะครูพี่ป๊อปจะพาไปเมืองอะไรไปดูอะไรสวัสดีครับ今天的节目到此结束，下周同一时间再见。
了，你看现在几点了？
โอ้นี่ภาษาอะไรนี่
去大皇宫。
อย่างนี้
哎，我不管你了。
ผมฟังคุณไม่รู้เรื่องเฮ้ยอย่าขึ้นมาใครขึ้นมาเนี่ยมิเตอร์ผมก็กดเริ่ม35ขึ้นเท่าไหร่ลงเท่านั้นอาจารย์ไม่มีชาร์จเพิ่ม
看一下。
โอ้โหวัดพระแก้วนี่เองโอเค500 500พระแก้ว500ทุเรียนให้หมดก่อน นี่ก็จบแล้วนะที่จะไปวัดพระแก้วฮ่องกงอะไรนี่ก็ไม่ไปไปนี้ไป ฟังรู้เรื่องไหมไม่มีเว่ยสมาเว่ยสมาเว่ยสมา จะกินไม่กิน
ทำไมพี่ฟังออกว่า为什么？
เฮ้ยใช่
พี่ก็ฟังออก